ในยุคราชวงศ์ถัง เมืองท่าทางตะวันออกของจีนคึกคัก ด้วยการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญ ซึ่งแม้ว่าไม่มีใครรู้มันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเบ็ดไปตลอดกาล ด้วยเรือไม้และแรงศรัทธา นักบวชและนักปราชญ์ญี่ปุ่น ข้ามทะเลมุ่งสู่แผ่นดินใหญ่ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อแสวงหาอำนาจ แต่เพื่อค้นหาความรู้ รวมถึงวิธีใช้คันเบ็ดอย่างเข้าใจธรรมชาติ ในสวนสงบของอาจารย์จีน ไม่ใช่แค่ภาษาที่แลกเปลี่ยน แต่คือปรัชญาและความเข้าใจในธรรมชาติ ที่แฝงอยู่ในการวางเบ็ดและการรออย่างไม่เร่งเร้า ไม่ใช่คันเบ็ดที่มีค่า แต่คือเจตนาจำนงเบื้องหน้าที่ส่งมอบจากครูสู่ศิษย์มันคือของขวัญจากโลกเก่า เพื่อให้เติบโตอย่างใหม่ในแผ่นดินญี่ปุ่น ก่อนออกเดินทางกลับ พระหนุ่มนั่งมองทุ่นขนนกที่ลอยอยู่บนผิวน้ำไม่มีคำพูดใด แต่ในความนิ่งนั่นเอง เขาเข้าใจว่าการตกปลาไม่ใช่การจับแต่มันคือการวาง ญี่ปุ่นไม่ได้แค่รับชิงหลิวมาใช้ แต่เขารับมาแล้วยกระดับ เปลี่ยนเครื่องมือธรรมดาให้กลายเป็นงานฝีมือที่มีชีวิต เพราะสำหรับญี่ปุ่นความงามซ่อนอยู่ในรายละเอียด ในมือของช่างญี่ปุ่น ไม้ไผ่ธรรมดาถูกเปลี่ยนให้มีชีวิต พวกเขาใช้เวลาหลายวันในการเลือกในการปรับในการดัด เพื่อให้ไม้ยอมรับรูปทรงที่ตั้งใจ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ แต่เพื่อความสมดุลระหว่างมือกับธรรมชาติสำหรับบางคนคันเบ็ดคือเครื่องมือ แต่ในหมู่ช่างเก่ามันคือผืนผ้าใบ ลวดลายพู่กันบนไม้ไม่ได้ช่วยให้จับปลาได้ดีขึ้น แต่มันทำให้คนตกอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แม้แต่ทุ่นขนนกก็ถูกทำด้วยความเคารพ ทุ่นแต่ละตัวมีความเบาเฉพาะ มีเส้นโค้งเฉพาะ เหมือนชิ้นศิลปะที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเพื่อสื่อสารแทนใจคนตก ทุกอย่างในโต๊ะของช่าง ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อสมาธิ เขาเชื่อว่าหากสิ่งรอบตัวนิ่ง ใจของเขาก็จะนิ่ง และเครื่องมือที่ทำออกมา จะมีจังหวะที่กลมกลืนกับธรรมชาติ เมื่อเสร็จสิ้น พวกเขาไม่ได้เรียกมันว่าเบ็ด แต่เรียกมันว่าคู่มือแห่งสายน้ำ เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับในการจับ แต่มันคือของที่เตือนให้เราเคารพสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ในญี่ปุ่น การตกปลาชิงหลิว ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมกลางแจ้ง แต่มันคือพิธีกรรมของจิตใจ เป็นวิถีที่นำความนิ่งกลับคืนสู่โลกที่วุ่นวาย การผสมเหยื่อ ติดทุ่น วางสาย ทุกขั้นตอนทำด้วยจังหวะที่ช้า ละเอียดและตั้งใจเหมือนพิธีชงชา เพราะความสงบเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ เมื่อปลาสัมผัสเหยื่อ ทุ่นจะขยับเบาๆ ราวกับหายใจ ไม่ใช่การดึงเบ็ดทันที แต่คือลมหายใจร่วมระหว่างคนกับปลา ที่มีเพียงผู้ฝึกใจให้รอเท่านั้นที่จะรับรู้ แม้ตกได้หลายคนก็เลือกที่จะปล่อยปลา เพราะสิ่งที่เขาได้มาไม่ใช่ปลาแต่คือสติ และการรู้ว่าธรรมชาติไม่ได้อยู่เพื่อเราเพียงผู้เดียว ทุกครั้งที่ทุ่นลอยนิ่งอยู่ตรงหน้า เราไม่ได้รอปลา แต่เรากำลังฝึกใจไม่ให้เร่งร้อนอีกต่อไป ในเมืองเล็กแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของจีน ช่างไม้คนเฒ่ากำลังเหลาไม้ไผ่ด้วยฝีมือที่ผ่านกาลเวลา เขาไม่ได้ทำคันเบ็ด แต่เขากำลังเตรียมงานศิลปะให้ใครบางคน ที่เขายังไม่รู้จักด้วยซ้ำ ไม่ใช่การซื้อขาย แต่คือการส่งมอบ พระจากแดนอาทิตย์อุทัยรับคันเบ็ดด้วยสองมือ และโค้งศีรษะลงลึก ในไม้นั้นไม่มีลายเซ็น ไม่มีตรา มีเพียงความตั้งใจที่ซึมลึกในเนื้อไม้ เขาไม่ได้ถือคัมภีร์ ไม่ใช่การเผยแผ่ แต่คือการพากลิ่นของสายน้ำจากโลกหนึ่ง ไปปลูกลงในอีกวัฒนธรรม ท่ามกลางความนิ่งของผิวน้ำ สิ่งหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบงัน เล็กแต่เปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เชื่อมกับธรรมชาติ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำขึ้น แต่คือสิ่งที่ธรรมชาติร่วมสร้างจากก้านไผ่ใยฝ้าย ขนนกหงส์ขาว ทุกเส้น ทุกชั้น มีชีวิตของมันเอง ในตอนต่อไป เราจะไปพบหัวใจของชิงหลิว สิ่งที่เล็กที่สุดในอุปกรณ์ แต่มันคือสิ่งเดียวที่คอยแปลภาษาระหว่างคนกับปลา ทุกสิ่งที่เราเล่ามา สุดท้ายแล้วจะมารวมกันที่สิ่งเล็กๆชิ้นนี้ ทุ่นที่สิ่งรอคอยเชื่อมคนกับปลา คนกับธรรมชาติ และคนกับใจตัวเอง ใน EP หน้าเราจะพาคุณไปดูว่าทำไมทุ่นถึงไม่ใช่แค่ของลอยน้ำแต่หัวใจของชิงหลิว ที่ยังเต้นได้แม้ในวันที่แม่น้ำเงียบที่สุด อย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันใน EP 4 นะครับ ในเมื่อใจเรานิ่งพอ แม้สิ่งที่เล็กที่สุด ก็จะบอกเรื่องใหญ่ที่สุดได้เสมอ